ตื่นแล้วลูก
ไม่ใช่รถเรา
ไม่ใช่รถปู่ ปู่ไปขายของ
ปู่ไปธุระ
ปู่ไปธุระเหรอลูก
ใช่
โอ้ยย่าเวียนหัวเลย
อีกสักหน่อยปู่ก็มาแล้ว
เวียนหัวเวียนหัว
อีกสักหน่อยปู่ก็มาแล้ว
เจ๊ะ <laughs> เดี๋ยวอีกสักหน่อยแม่ตองก็มา
มา
เดี๋ยวแม่ตองก็มา แม่พี่มันเป็น ดาดิโก้ไปแล้ว
Go
ดาดิโก้ ดาดิโก้น้ำปั่นมานี่น้ำปั่นมานี่ลูกอย่าไป อย่าไปทางโน้น
Let it go. Let it go.
<laughs> อ้าวน้ำปั่น
เป็นไป เป็น
น้ำปั่นตายแอ่อีกแล้ว
ไป
มาทางนี้ลูกมาทางนี้มันมืดมาทางนี้มันมืด